ค่ะ
ไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะครับน้องซีบูมาอะไรแต่ว่าเนี่ยเรานำเสนอเรื่องกรณีที่พรรคการเมืองไปหาเสียงแล้วก็มีชาวบ้านมาร้องเรียนนะ
ค่ะในพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติส่วนป่าบางขนุนซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลเทพกษัตรีและก็ตำบลซาคูในพื้นที่อำเภอทะล่างจังหวัดภูเก็ตจำนวน 3,763 รายค่ะเพื่อเป็นที่ตั้งของกองพันต่อสู้อากาศยานที่ 12กรมต่อสู้อากาศยานที่2หน่วยบัญชาการต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่งศูนย์ต่อสู้อากาศยานและรักษาชายฝั่งนะคะและก็รวมไปถึงกองพันสารวัตรทหารเรือที่3กรมสารวัตรทหารเรือแต่ปรากฏว่าหลังจากที่ว่าพี่น้องประชาชนราษฎรเข้าไปอยู่อาศัยและก็ทำประโยชน์ทราบเรื่องนะคะว่าจะทำโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยก็เลยออกมาคัดค้านเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวเพราะว่ามองว่าจะส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชนโดยตรงค่ะ
ครับล่าสุดนี้ทางด้านพลตรีพุทธชงรถนิกรนะครับเสนาธิการทัพเรือภาคที่3ได้มอบหมายให้ผู้บัญชาจากผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่3พร้อมทีมฝ่ายบริหารประชุมชี้แจงกรณีดังกล่าวเพื่อทำความเข้าใจพี่น้องประชาชนที่อยู่อาศัยในส่วนป่าบางขนุนกรณีที่กองทัพเรือได้รับอนุญาตจากกรมป่าไม้เข้าทำประโยชน์ใช้พื้นที่ดังกล่าวนะครับในการจัดตั้งหน่วยเพื่อดูแลความมั่นคงในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแต่ต้องมาเป็นประเด็นปัญหาในพื้นที่ดังกล่าวว่ามีอะไรบ้างจึงเชิญผู้นำชุมชนตัวแทนพี่น้องประชาชนตลอดจนพี่น้องที่ได้รับผลกระทบมาสะท้อนปัญหาเพื่อจะได้รวบรวมปัญหาเสนอหน่วยเนื้อได้รับทราบต่อไปโดยมีนายบัญชาธนูอินกับนายอำเภอท่าล่างนายสิทธิชัยจันทวัฒน์กับนายกอบตเทพกษัตรีนายสุรินทร์โยธารักษ์กับรองนายกอบตซาคูตัวแทนเจ้าทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดภูเก็ตป่าไม้จังหวัดภูเก็ตกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตลอดจนประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่นะครับบางส่วนเนี่ยที่ได้รับความเดือดร้อนเนี่ยในการเข้าใช้พื้นที่เนี่ยก็มารวมกันนะครับที่ห้องประชุมชั้น2ที่ว่าการอำเภอท่าล่างจังหวัดภูเก็ตครับ
ค่ะเรื่องนี้ค่ะนายสุรินทร์โยธารักษ์รองนายกอบต.สาคูเนี่ยท่านก็ออกมาพูดค่ะว่าเหตุที่ว่าออกมาคัดค้านไม่ให้ทหารเรือชายพื้นที่ส่วนป่าบางขนุนทั้งหมดเนี่ยก็เกิดขึ้นเพราะว่ามีชาวบ้านบางส่วนข้องซ่องตำบลค่ะซ่องตำบลก็คือตำบลสาคูกับตำบลเทพกษัตรีเนี่ยเขาตั้งบ้านตั้งเรือนค่ะแล้วก็ปลูกพืชผักทางการเกษตรในพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยมาตั้งแต่สมัยโดรุ่นพ่อรุ่นแม่นะมากกว่า100ครอบครัวค่ะถ้าไว้ข้าวไปแล้วก็ให้เข้ายายออกจากพื้นที่ดังกล่าวเนี่ยพวกเขาอีไปอยู่กันที่ไหนอันนี้เขาก็ตีความกันมานะจากเดิมนะคะที่ทางท้องถิ่นเห็นชอบให้ทหารเรือชายพื้นที่เนี่ยคือประมาณ400รายแต่ว่าตอนนี้ค่ะมีอนุญาตให้ชายคลุมทางพื้นที่กายาให้ทางกองทัพเรือเนี่ยมีการทบทวนในเรื่องนี้อีกสักครั้งหนึ่งเพราะว่าชาวบ้านที่ว่าอาศัยอยู่ในพื้นที่เนี่ยได้รับความเดือดร้อนและก็ทหารเรือเองนะคะแกก็บอกว่าไม่ควรที่จะมาตั้งท่านทัพเรืออยู่ที่ภูเก็ตแต่ว่าควรไปอยู่พื้นที่อื่นที่มีความเหมาะสมมากกว่าฐานการเล่นปันนี้นะ
อืม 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 ครับขณะที่พลเรือตรีภุชงค์เองเนี่ยแกก็บอกนะครับว่าหลังจะรับฟังการสะท้อนปัญหาของผู้แทนท้องถิ่นในชุมชนว่าก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับที่ผ่านมามีความเข้าใจผิดกันหรือใช้คำพูดของการปฏิบัติงานในพื้นที่ที่ไม่เหมาะสม ซึ่งจะได้นำข้อมูลนะครับที่รับเนี่ยไปเสนอต่อผู้บัญชาต่อไป เพราะว่าแนวนโยบายที่รับมานั่นก็คือทำปันเพื่อประชาชนได้รับผลกระทบหรือความเดือดร้อนน้อยที่สุด และผู้ที่มีพืชผลอาสินนะครับอยู่ก็ยังสามารถเข้าดำเนินการจัดเก็บได้ตามปกติ ส่วนการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนั้น จะได้เชิญผู้เกี่ยวข้องมาหารือหาทางออกที่ชัดเจนรวมกันอีกครั้งหนึ่งครับเราไปฟังเสียงของท่านเลยครับ
กองทัพเรือนะครับได้อนุมัติจากกรมป่าไม้นะครับให้กลับมาใช้ประโยชน์ในพื้นที่ดังกล่าวนะครับในการจัดตั้งหน่วยนะครับเพื่อที่ความมั่นคงของพื้นที่ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ตแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับที่อาจจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการเข้าไปใช้พื้นที่เพื่อใช้ประโยชน์นะครับเราก็ยังผ่อนปลนให้ไปเก็บผลหน้าสินของพี่น้องได้นะครับจนฝ่าการแก้ไขปัญหาต่างๆเนี่ยจะเรียบร้อยนะครับก็คิดว่าการดำเนินการของกองทัพเรือโดยทัพเรือภาคที่3นั้นก็จะบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับแล้วก็ใช้ลักษณะของสันติวิธีคือการเจรจาเนี่ยเป็นหลักนะครับจะ พยายามให้ออกมาในแนวทางที่ดีที่สุดนะครับเพื่อผลประโยชน์แล้วก็ความลดผลกระทบความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่งประเด็นนะครับ
อืม ค่ะ